กิจวัตร Trading Room วันที่ 25 มกราคมนะครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกๆท่านครับ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามี Forex คู่ไหนนะฮะ เราจะวางแผนเทรดอะไรยังไงกันบ้าง ลุยกันเลย คู่แรกนะครับที่ทำการบ้านมาวันนี้นะครับ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ real time สุดๆ คือ GU นะครับ GU เนี่ยเมื่อตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นว่ามันมีการยก low มาแล้ว มันมีการเรียกว่าไงดีล่ะ มีการสร้างฐานนะครับ เสร็จแล้วมันเพิ่งเบรกเมื่อเช้านี่เลยนะ ไม่กี่นาทีที่แล้วก่อนผมอัดคลิปนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีสถานะตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็รอดูกันต่อแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ สมมุติถ้าผมเข้าตรงนี้ ผมจะไปวางแผนออกตรงไหนนะครับ ก็เบื้องต้นเนื่องจากว่าภาพใหญ่เราตามเทรนอยู่นะครับ เราก็อาจจะกดไปถึงสัก 2R หรือ 3R เอาดูนะครับผมใครอยากรู้ 2R 3R คืออะไรนะครับ รอคลาสเรียนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีทำขึ้นมาเร็วๆนี้นะ จะทำแบบสอนสั้นๆนะ5นาที 10 นาทีเป็นแบบทำเอาสนุกสนุกอะ แบบว่ากระจายความรู้ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนกันละกันนะครับ คู่ที่ 2 ครับเป็น GJ ครับผม GBP JPY นะครับ ขวัญใจคนชอบความผันผวน GBP JPY ถ้ามองภาพใหญ่แบบใหญ่มากๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันทำสามเหลี่ยมอยู่แหละ <laughs> มันทำสามเหลี่ยมแหละยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้test ต้านเดิมรอบที่ 2 เองนะ คิดว่าในระยะสั้นเบื้องต้นนะครับ แนวนี้เนี่ย เราน่าจะได้เห็นการกวัดแกว่งผันผวนอยู่แถวนี้สักระยะหนึ่งเลย แต่นะครับ แต่ถ้ามันเปิดตู้มขึ้นมาเมื่อไหร่เราต้องไม่ลังเลที่จะตามนะครับ ต้องไม่ลังเลที่จะตามนะครับผม เพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ชุดใหญ่นะครับคำใหญ่ระดับ time frame day ขึ้นไปได้นะฮะ ก็ขอให้ลองตัดสินใจดูอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ GJ ตรงนี้ผมก็ยังมอนิเตอร์อยู่ยังไม่ได้รีบเข้าไปนัวกระสุนใหญ่ตอนนี้นะ แต่ไม้เล็กๆเนี่ยอาจจะมีเริ่มตัดสินใจเปิดบ้างแล้วเพราะเห็นมัน break trend line แล้วนะครับ คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 4 ผมให้ทาง NZD CAD นะครับผมหรือ New Zealand CAD นะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าเรามองใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยหาสิ่งใด ๆ น่าสนใจไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยจริงๆนะ แต่ถ้าเรามองใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น มองใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น เห็นอะไรเหมือนผมไหม ชุดที่มันลงมาเนี่ยครับ ได้มีการสร้างฐานนะ และมีการ break out นะครับ และก็ขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ ยังไงก็ตามแต่ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณในการเปลี่ยนเป็นระดับ 4 ชั่วโมงนะครับ ภาพใหญ่ของ New Zealand CAD เนี่ย เท่าที่ดูนะครับ วิธีการเล่นของเขาก็คือเขาจะวิ่งเป็นเทรนนี่แหละ แต่ว่าเทรนของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เทรนแบบเนิบๆเหมือนใน Dow Theory ที่เราเคยเจอกัน แบบว่าลากแบบนี้นะครับ ลงแค่นี้ แล้วก็ไปต่อขึ้นเป็นขาขึ้น เท่าที่ดูใน New Zealand CAD ผมว่าเราน่าจะเห็นเหมือนกันว่าวิธีการเล่นไม่เหมือนกัน ดูนะครับ ลากขึ้น ลากขึ้นนะครับ sideway ออกข้างสั้นๆนะครับ ลากขึ้นต่อนะครับ sideway แบบคือเอาตายอะช่วงเนี้ยช่วงที่เราแบบแค่เส้นธรรมดาเส้นเนี้ยแต่ sideway นานมาก แล้วก็ไปต่อ แล้วเวลาลงเนี่ย ถ้าเขาช่วงถึง correction ของเขาจริงๆอ่ะ มันตึ้มลงมาหลุดลึกเลยไง นึกภาพออกไหมว่าวิธีการเล่นเขามันจะไม่ได้เหมือนกับ เทคนิคตามตำรา เวลาทิ้งเขาจะทิ้งลึก นะครับสำหรับนิวซีแลนด์ CAD นะครับ ซึ่งที่ทิ้งลึกเนี่ยก็เดาๆเอานะครับ ผมยังไม่ได้track ละเอียดนะ ว่ามันเกิดจาก CAD นะครับ ที่มีการเพิ่มลดกำลังการผลิตนะ น้ำมันเพิ่มขึ้นนะทำให้ค่าแคนาดาดอลลาร์นะครับแข็งค่าและ New CAD นะครับก็ตกลงมาได้นะครับผม ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางนิวซีแลนด์แข็งแกร่งขึ้นนะครับ หลังจากที่นัวมานานหลายหลายหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามองภาพนี้เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันติด time frame day หรือเปล่า ก็ดูไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงให้ตัวเองได้นะครับ ว่าฉันจะไม่ไล่ราคาเบรกชุดใหญ่นะ ถ้า break high เนี่ยฉันจะไม่เล่นแล้วนะครับ แต่เบื้องต้น เราก็มีระยะเหลืออีกราวๆเกือบ1,000จุดอะเกือบ100 pip นะครับ ที่เราสามารถเก็บกำไรช่วงเวลาแบบนี้ได้นะ ก็ลองวางแผนตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ เอาล่ะ มีข่าวดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาบอกกันก็คือสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะหาเวลามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 4 เคล็ดลับจิตวิทยาเพื่อเป็นเทรดเดอร์มือโปรนะครับ จริงๆก็เป็นเนื้อหาในพอดแคสต์อันเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่านะ มันเป็นเนื้อหาที่ผมคิดว่ามันดีมากๆ และไม่สามารถที่จะเขียนเล่าได้ คิดว่าจะต้องเล่าเรื่องกันสักประมาณ 2-3 นาทีหน่อยแหละต่อหัวข้อนะครับ ใครสนใจลงชื่อใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะส่งข่าวดีให้ ขอให้ทุกท่านวันนี้โชคดีเก็งกำไรได้มีกำไรตามแผนกันทุกคนนะครับ สรุปกันอีกรอบนึงนะ มี GU นะครับ เพิ่งเบรกกรอบขึ้นมานะครับ สดๆร้อนๆนะครับ Euro Aus นะครับเบรกกรอบเหมือนกัน ถ้ามองออกนะครับเบรกกรอบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสัญญาณดีที่เราสามารถเข้าไปเล่นสวนเทรนระยะสั้นได้ TP สั้นๆก็อาจจะแค่สักเนื่องจากเราสวนเทรนอยู่นะครับ 1R 2R ก็พอแล้ว 1.572 นี่ก็น่าจะลึกลึกพอแล้วล่ะ หรือ 1.569 นะครับ ไม่คิดว่าจะลงไปลึกกว่านี้นะ โดยตัวของ Euro Aus นะครับ คู่ที่ 3 นิวซีแลนด์ CAD นะครับ ภาพใหญ่ day เนี่ยติดแนวต้าน แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นสัญญาณกลับเทรนด์มันอาจจะวิ่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยากที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับคู่นี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปแจมได้เลยนะครับ แถมข่าวดีอีกคู่หนึ่งฮะนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ เมื่อรอบก่อนผมได้ตีไว้ว่าเนี่ยเขามีpattern หัวไหล่เนาะแล้วก็หลุดลงมานะครับ ตอนนี้มัน cancel pattern นี้ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมีการยก high ยก low นะครับ ยก high ยก low แบบนี้นะ เท่าที่ดูอาจจะเป็นสัญญาณดีกับนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งมันจะไปคล้องกับนิวซีแลนด์ CAD พอดีนะครับนิวซีแลนด์ขึ้นนะครับนิวซีแลนด์ CAD ก็ขึ้นนะครับผม ยกเว้นว่าถ้าทาง CAD เขาทำอะไรตลกตลกมา เช่นการลดกำลังการผลิตฉุกเฉินเนี่ยนิวซีแลนด์ CAD เราก็จะมีปัญหาแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ โอเค ไว้เราติดตามเจอกันอีกรอบหนึ่งในหัวข้อนี้นะครับ อยากเล่ามากเลย อยากเล่ามานานแล้ว ไว้เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ลงชื่อใต้คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ